ก่อนนอนคืนนี้นะครับ พี่น้องครับ คืนพักแรม โอ้ อยู่โบสถ์เพิ่นมีเพลงพร้อมเลยพี่น้อง แบบชิลๆ นะครับ อยู่โบสถ์ ก่อนนอนคืนนี้นะครับ กินแล้ว กินแจ่วฮ้อนแล้ว อยู่ในร้านหมู่บ้านนี่บ่
บ่รู้ เขาเจ้ามาส่ง แม่ฮักไอ้โด่ง
อู้ย ไปไสล่ะ แล้วนอนห้องมันบ่ แล้วอยู่กับไผ ป๊าด กินเลยอ้าย กินเลย
เอาเลยพ่อ
เอาเลยครับ เห็นลูกเต้ากินก็ดีใจแล้วล่ะ คือกินแล้วไปไถนาเด้อ ไถนาโหดเด้อ <laughs> คือเด้อเนาะ
ลาบงัวขั่วไก่ค่ะ
เอา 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 อีกเป็นอีกบัดนี้ คนอุบลเป็นบ้าจังซี่ติ หาแล้ว
เอาเพลงจังหวะมันพอดีไง
ต้องมาพูด ก็อยู่นี่แหละ ไม่ค่ะ ไม่กินค่ะ กลัวอ้วนค่ะ
เออ
ไปไหนมาไหนไม่เคยบอก
เข้าไปใส่กัน
เนี่ย แต่จริตเนาะ ที่จะให้เขาไปใส่
บรรยากาศนะครับ กินข้าวยัง ก่อนนอนคืนนี้นะครับ ดารานอน ดารามีพัดลมด้วยนะ ดารา เอาหมอนไหม
ครับผม ไม่เอาอ่ะ
เอาสิหมุนจั่งใด
มันแบบนี้ครับ
บ่มักหมุนหมอนบ่
มันหัวใหญ่สุด
อย่าเบิ่งหลายหนังโป๊นั่น
เอา ไปให้อยากเบิ่ง
กินข้าวอีกไหม
อะไรนะวะ
กินข้าวอีกไหม
หิวข้าวไหม
กินข้าวอีกไหม
ไม่เอา
หรือจะไปคอนเสิร์ต
นี่ปะ
เออ
ไม่
อยู่ในโบสถ์เต้น ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ ก่อนนอนคืนนี้นะครับ
เกลือกิน
นอนคักนอนแน่ โอ้ทางนี้ปาร์ตี้เว้ย
พ่อแกงหน่อไม้
อิหยังอีก
แกงหน่อไม้ที่พ่อ
มันเจอมันอีนี่เข้ามาแสบเถอะเด้
ไปหาแล้วกลับมากินข้าว
มันบ่อยู่ท้องดอกอันนั้น แซ่บบ่แกงหน่อไม้
แซ่บอยู่พ่อแต่เป็นขมๆจักหน่อย
ก็ใส่มะระด้วยพ่อ
จริงเหรอ
เพิ่งเคยเห็น
มะระขี้นก
เนี่ย
มันเสียแล้วตัวนั้น
อืม
อีหลี แต่ว่ามันขมมากละซื่อบ่เสียดอก
ขมมะระบ่เสีย
ไม่เสียมันขมมะระ
แต่อันนั้นอร่อยนั่นน่ะ
เนี่ย
บ่เออ
เนี่ย
ไปเบิ่งดูอยู่ข้างกำแพงเขาเป็นหยังกันน่ะ
ผู้ใด
อาจารย์พ่นกับเมีย
เป็นหยัง
ไปเบิ่งมันเป็นหยังกันบ่รู้
ตีกันอีกแล้วบ่
ตุบตับตุบตับอยู่นั่นไป
เออ เพิ่นคือว่าเพิ่นอั่น
บอ
แฮปปีแท้
ก็พ่อนับคู่แหม
ไปเบิ่งจักบาทเด้อ
ฮะ
ก็พ่อนับคู่ไงพ่อลืมนับคู่นี้เปล่า
ก็พ่อนับคู่ไว้พ่อก็พ่อนับคู่นี้ว่าพ่อเขาก็อยู่ข้างกำแพง้นั่นไง
โอ ติไปตีกันอยู่หั่นติ
วันพระมื้อนี้วันพระ
อืม อ๋อวันนี้วันศีลเด้อมื้อนี้ วันศีลวันศีล ก่อนนอนคืนนี้นะครับ ขอบคุณมากมายก่ายกลอง ทางนี้มีเพลงครับให้ไปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ บรรยากาศที่นอน ทีมงานคอนวอยเรานอนอยู่ โรงเรียนนะครับ อันนี้เป็นทีมของแดนเซอร์ แล้วก็ รถบัสนะครับพรุ่งนี้ก็จอดที่นี่นะครับ ขอบคุณพี่น้องปองไปสุขุมคนนอนหลับฝันดี วันนี้จะฝันเอา3ตัว ตรงๆเลยนะครับ เอาแดงครึ่งๆเลยนะครับ พรุ่งนี้วันจันทร์เฮงๆรวยๆทุกคนนอนหลับฝันดีนะพี่น้อง ขอให้ทุกคนเฮงๆรวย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 ๆ พรุ่งนี้เจอกันนะครับคอนเสิร์ตที่นี่แน่นอน ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคน นอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับผม